เอาละครับวันนี้วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะพรุ่งนี้สิบสาม
ครับ
วันที่ถัดไปก็วันที่
อืม
สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะเกี่ยวข้องกับความรักแต่วันนี้เรามีเรื่องเตือนภัยเกี่ยวข้องกับความรักเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ อา ครับ อืม
คือเป็นเตือนภัยเกี่ยวกับอาชญากรรมเป็นมิจฉาชีพนะมิจฉาชีพที่มาในหลากหลายรูปแบบแต่จะใช้ความรักเข้ามาเกี่ยวข้องความรักในที่นี้ไม่ใช่ความรักหนุ่มสาวอย่างเดียวนะ
อืม ครับ อ๋อ ครับ
ความไว้เนื้อเชื่อใจความหลงเชื่อความศรัทธาเป็นต้นเข้ามาหลอกนะครับไม่ว่าจะเป็นหลอกให้รักแล้วโอนเงินมาชวนให้ลงทุนนะครับหรือมาชวนสนิทสนมแล้วมาจองที่พักไปเที่ยวด้วยกันนะครับหรือว่ามาจองร้านอาหารต่างๆคือกว่าที่คนถูกหลอกจะรู้ตัวเนี่ยเสียหายไปเยอะแล้วนะครับตัวเลขความเสียหายเยอะมากด้วยนะ
อืม อืม อ๋อ อืม อ๋อ คืออาศัยเทศกาลตรงเนี้ย คนก็จะพาคู่รักไปเที่ยว
อ่า
ก็มาหลอกให้จองที่พักจะพาคู่รักไปเดตร้านอาหาร
ก็ได้
ก็มาหลอกว่ามีโพรโมชันให้จอง จ่ายมัดจำมาสิ
อ่า ถูกต้องนะไม่มีจริงเป็นต้นนะครับเดี๋ยวทางตำรวจนะครับวันนี้ทางพลตำรวจตรีศิรวัฒน์ดีพอรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านเอาสถิตินะครับเป็นสถิติจากการแจ้งความออนไลน์คดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับเขาสรุปตัวเลขมาจากวันที่
เออ ครับ
สิบเจ็ด มีนาคม หกหก นะครับถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกหก นะครับบอกว่าคดีออนไลน์ประเภทหลอกให้รักแล้วโอนเงินนะครับหรือว่า Romance Scam มีจำนวนคดีมาเป็นอันดับที่ สิบ นะคือถ้าคิดเป็นจำนวนคดีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า คดีมูลค่าความเสียหายรวมกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทนะครับท่านรองโฆษกยังบอกต่อนะครับว่าในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้เป็นวันวาเลนไทน์ที่ประชาชนจำนวนมากก็มักจะถือเอาเทศกาลนี้เนี่ยมีการแสดงออกซึ่งความรักกันนะครับอย่างเช่นส่งมอบของขวัญให้กันส่งเงินให้กันแทนความรักนัดกินข้าวอาหารค่ำกันนะครับหรือว่าไปอยู่ด้วยกันในสถานที่ที่สวยงามนะในเวลาค่ำคืนกับคนรักทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยขอประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนถึงภัยอาชญากรรมที่มิจฉาชีพก็มักจะฉวยโอกาสนี้หลอกลวงพี่น้องประชาชนเขาสรุปเป็นสถิติตามที่คุณผู้ชมเห็นนี้มานะครับ
อืม ครับ อา
มีอยู่ หก โจรความรักเขาแบ่งเป็นประเภทแบบนี้นะครับโจรแรกนะครับหลอกให้รักหวังเอาเงินนะครับก็คือกลุ่มมิจฉาชีพจะไปสร้างบัญชีสื่อสังคมออนไลน์นะครับที่ใช้ภาพของบุคคลอื่นปลอมเป็นคนอื่นเลยนะครับหรืออาจจะเป็นภาพที่สร้างจาก
อา อืม ครับ
เอ ไอ เดี๋ยวนี้สร้างได้เหมือนจริงมากด้วยนะครับ
อืมใช่ครับ
แล้วมักจะเป็นภาพของหนุ่มหล่อสาวสวยนะครับหรือคนที่ดูแล้วดูเป็นคนรวยนะเข้ามาขอเป็นเพื่อนหรือทักเข้ามาในสื่อสังคมออนไลน์มาหลอกพูดคุยสานสัมพันธ์นะครับแล้วท้ายที่สุดนะโจทย์เหมือนเดิมก็คือหลอกเอาทรัพย์สินจากผู้เสียหายไป
อืม ครับ อันนี้เป็นมุกเก่าคลาสสิก แต่ก็ยังใช้การได้ตลอดเลยนะครับ
ได้ผลอยู่นะครับ
อ่ะ มัน มันก็จะมีมุกอันต่อมา คืออันแรกเนี่ยเรียกว่า โร Romance Scam
กับ
อันที่สองเนี่ยที่เราได้ยินในข่าวเขาจะเรียกว่า Hybrid Scam คือเป็นการผสมกันระหว่าง
อืม
Romance Scam คือหลอกให้รักก่อน หลังจากนั้นคือหลอกให้ลงทุนต่อนะฮะ คือจะมาแกล้งทำเป็นมาคุย หลอกมาสานสัมพันธ์แล้วก็บอกว่าโชว์ยอดให้ดู เธอดูสิ
อา
ฉันรวยนะ ฉันเนี่ยลงทุนแค่นี้ก็ได้ผลตอบแทนสูง ฉันรักเธออยากให้เธอเนี่ยรวยเหมือนฉันมีมีรายได้ เธอมาลงทุนกับฉัน
อ๋อ
ลงในแพลตฟอร์มนี้ส่งลิงก์ไปให้
อืม
แล้วเดี๋ยวเธอไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่เป็น ฉันสอนให้หมดเลย เธอลงทุนตามฉันนี่แหละ
อืม
ซึ่งไอ้พอร์ตอันนั้นน่ะมันก็ไม่ได้เป็นพอร์ตหุ้นจริง
อ้าว
เป็นแอปพลิเคชันปลอมที่เอาไว้หลอกลงทุนอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเสียไปก็คือโดนดูดเงินไปหมดเลยเงินที่ลงทุนพวกนั้นเนี่ยไม่มีอะไรได้คืนมาเลย
อืม
อันที่สามก็คือหลอกให้รักแล้วชวนถ่ายคลิปฮะ
อันนี้น่ากลัวมากนะครับ
อันนี้น่ากลัวมากคือกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยก็ใช้มุกเดิมแหละ
อืม
สร้างโปรไฟล์ปลอมขึ้นมาแล้วเข้ามาสานสัมพันธ์จากนั้นก็ฉันมีตัวตนจริงนะ เรามาวิดีโอคอลกันนะ
อืม
พอวิดีโอคอลชวนคุยไปเรื่อยๆ ตอนนี้เริ่มชวนให้ โชว์โชว์วาบหวิว แล้วตัวเองก็แอบกดอัดไว้
โอ
เป็นคลิป
้
หลังจากนั้นเนี่ยนะก็เอาคลิปเนี้ยไปเรียกรับเงินแบล็กเมย์กับผู้เสียหาย
อืม
หรือไม่ก็อย่างนี้นะแสบกว่าเดิมอีกนะ เอาคลิปเนี่ย ขู่จะส่งไปให้ภรรยาของเหยื่อ
สือสามี อา
ใช่ คือมิจฉาชีพปลอมเป็นผู้หญิงไปคุยกับผู้ชาย
อืม
แล้วก็มันเนี่ยหลอกให้ผู้ชายถ่ายคลิปส่งมา หลังจากนั้นก็คือเรียกเงินจากผู้ชายว่าถ้าเธอไม่จ่ายเงิน ฉันจะเอาคลิปที่เราคุยกันเนี่ยส่งไปให้เมียเธอ
เอา
เออนะ
อันนี้แสบสันมากๆนะครับ
แบบนี้ก็มี ใช่ครับ
อ่ะ อีกแบบหนึ่งก็คือมารความรักหลอกขายของนะครับ ก็คือกลุ่มมิจฉาชีพจะหลอกขายของในช่วงของวาเลนไทน์แบบนี้นะครับ แล้วมันมักจะเป็นของที่ตั้งข้อสังเกตไว้เลยว่า
อืม
มันถูกเกินนะเพื่อที่จะหลอกลวงให้ซื้อสินค้า
ครับ อา
ของไม่ต้องพูดถึงนะ ไม่น่าจะได้นะครับ
ครับใช่ครับ
ส่วนแบบที่ห้านะครับก็คือมารความรักหลอกจองร้านอาหาร ก็คือไปแอบอ้างนะครับว่าเป็นร้านอาหารต่างๆ
อืม
จัดโปรโมชั่นช่วงเทศกาลวาเลนไทน์แล้วหลอกให้จ่ายค่ามัดจำไปนะบอกว่าถ้าไม่จ่ายเนี่ยโต๊ะไม่ได้นะ เพราะว่าคนแน่นนะซึ่งกว่าที่เราจะรู้ตัวเนี่ยก็จองไปแล้วจ่ายมัดจำไปแล้วนะครับพอไปถึงปุ๊บร้านอาจจะไม่มีอยู่จริงเลยด้วยซ้ำนะฮะและสุดท้ายนะครับก็คือมารความรักหลอกจองที่พักคล้ายๆกับเรื่องร้านอาหารเมื่อสักครู่นี้นะครับก็หลอกว่าเป็นที่พักนู่นนี่นะครับแล้วก็ให้จองแบบโปรโมชั่นจะได้ราคาพิเศษโอนเงินมัดจำไปสุดท้ายที่พักก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะครับทางท่านศิริวัฒน์เองก็ย้ำมาเลยนะครับว่าถ้าเกิดพี่น้องได้รับความเสียหายจากอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแจ้งความร้องทุกข์ได้เลยนะครับทางออนไลน์บนเว็บไซต์
ครับ อืม ใช่ ครับ อา
ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช นะครับหรือสายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง แล้วโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องย้ำนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดจะไปแจ้งความออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช ต้องสะกดแบบนี้เท่านั้นถ้ากด
ใช่ อืม
สะกดแตกต่างกันแม้แต่ตัวเดียว
ครับ
ให้ถือไปเลยนะครับว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นระวังด้วยส่วนเบอร์โทรศัพท์นะครับก็ต้องเป็นหมายเลข
อืม
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เท่านั้นนะครับถึงจะโทรเข้าไปแล้วจะได้ความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงๆเบอร์อื่นห้ามโทรเด็ดขาดต้องเตือนกันไว้นะครับ
ครับ อา